สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในผมในเกม PewDiePie Legend of the World First เอาละเราไปเริ่มกันเลย ผมก็ได้เล่นมาเยอะแล้วนะฮะ ก็ถึงเกือบบอสแล้ว แต่ผมจะไม่เล่นด่านนั้น จะมาเล่นด่านที่ค้างไว้ก่อน อย่างเช่นด่านนี้ โอเคครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ วันนี้เราอยู่กับคิวเฟิร์สนะฮะ เขาอาจจะนั่งคุยกับเรานะ โอเค มาละ ไปกันเลย เอาละ เสียงเกมเปิดอีกหนึ่งอันน่าจะได้นะ เฮ้ยหมอบก่อน ผมชื่อ PewDiePie เอาละผมอาจจะเล่นอ่อนนิดหน่อยนะฮะ ผมไม่เล่นเก่งหรอก เดี๋ยวท่านผู้ชมหาว่าผมอวด
อืมคุณอะ
กากเนาะ
<laughs> คุณด้วย
ผมกากไป เดี๋ยว
คุณคุณเล่นถึง้ด่านแล้ว
วู
กับด่านบอสแล้วนะ คุณพูดพูดว่าตัวเองกากอยู่
ใช่
หรือแม้เพราะใครช่วยบอกผมนี่แหละช่วยช่วยบอกเขา
<coughs> ก็คิวเฟิร์สเขาก็ น่าจะจำคิวเฟิร์สกันได้นะครับในสกายบ็อกนะฮะ เขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมได้หนึ่งร้อย subscribe ในวันนี้นะฮะอุ๊ยลืมดูหน้าจอ มัวแต่มองหน้าคิวเฟิร์สโอ้ จริงๆเขาชื่อเฟิร์สนะฮะไม่ใช่ชื่อคิวนะ มีท่านผู้ชมบอกชื่อคิวเหรอเปล่าชื่อเฟิร์ส
แต่ที่จริงไฟเซ่เขาก็ชื่อต้า
โอ้เขารู้กันหมดแล้วเว้ย ฮุบ
<laughs>
จะไม่ตาย
คุณทำไมไม่บอกผมนะ
อย่าไปฟังมัน ดูผมเล่นเกมดีกว่าฮะ อุ๊บเออ อุ๊ชุบ โอ้พระเจ้าแพ้อีกแล้ว บอกแล้วว่าเล่นกากครับ โอเคเอาไหม
ผมซื้อ ผมแนะนำให้ท่านผู้ชม ชม ชมชมชม เออเดี๋ยวพูดผิด
ชมอะไรวะ
ท่านผู้ชมซื้อน้ำเฉาก๊วยนะมันอร่อยดี
เอาเอามาทำอะไรเอามานั่งกินขณะเล่นเกมเหรอ
แต่
ตลกเนาะ นะฮะก็หนึ่งร้อย subscribe ผม ก็ให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์ว่า ให้ผมทำอะไร ก็เท่าที่ผมดูคอมเมนต์มาแล้วนะ สิ่งที่ผมทำได้นะก็น่าจะเป็น แจก skin นะ เอาเป็นว่าแจก skin ที่ผมกำลังใช้อยู่นะ เอาไหม เอา skin ที่ผมกำลังใช้อยู่หรือว่าเอา skin ที่ผมจะแต่งให้ท่านผู้ชม
เอา skin ที่จัดแต่งให้ท่านผู้ชมดู
โอเค เฮ้ยชุบ เราอย่าพูดมากกันเลยเถอะ เราจะต้องไปช่วยแฟนคลับของเรา ซึ่งใครใครบางคนอาจจะเคย ดูเกมนี้แล้วโอเคเราอยู่ด่านนี้นานละออกก่อน นะฮะ เราไปเล่นด่านใกล้บอสดีกว่า ไปลุยกันเลยครับ ก็ลุยกันเลย ก็คุยกันต่อนะฮะ
ซื้อขนมมันอร่อยจัง
เวลาเล่นเกมคุณควรมีขนมอย่างน้อยหนึ่งห่อ กับน้ำเฉาก๊วยเย็นๆหนึ่งอันนะฮะ แล้วตอนนี้นั่งกินอยู่ แหมก็ที่นี่สนับสนุนโดย บ้านของ คิวเฟิร์ส นะฮะ ผมก็มาที่บ้านของ คิวเฟิร์ส เพื่อ cast แล้วก็นั่งคุยกับเขาไปโดยเฉพาะ นะฮะ โอเค เจอปืนกูไปหน่อย โอเคครับ
พูดคำหยาบทำไมครับคุณเนี่ย
ย่อ
ผมไม่เห็นชอบพูดมันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ channel เราเริ่มพูด คำหยาบได้ละ เราเริ่มแนวละ
ผมรู้แล้ว
ผม
คุณติดใครติดเพื่อนผมรู้
บ้า เพื่อนผมมันพูดดีกันทุกคนครับอย่างเช่น channel ที่คุณอาจรู้จักก็คือ Overlord Chiller
เฮ้ยจะชื่อบ้าอะไรไม่รู้
หรือว่า หนึ่งคุงนะฮะ ก็ที่เล่นเบสบอลถึงสี่ตอนนะอันนั้นก็เพื่อนผมนะ ก็ไปติดตามกดไลค์ and Subscribe ครับ กันด้วยนะฮะ แล้วก็กิจกรรมก็ใกล้มีขึ้นแล้วนะ ผมอยากให้ ร้อยสิบ sub ไวๆฮะ ผมว่าร้อยสิบ sub ผมไม่ฉลองหรอก ผมน่าจะรอประมาณร้อยห้าสิบ น่าจะประมาณนั้นนะฮะ โอเค จะต้องผ่านครับด่านนี้ อุชุบ นี่ครับ ตรงนี้ครับผมจำได้ฮะ ตรงนี้แหละครับ ยากสุดๆเลย ผมเคยเล่นแล้วนี่ แต่ผมก็ผ่านได้เพราะผมกาก กาก
อยากได้อะไรฝากนายยังไม่ได้
กากสุดๆเดี๋ยวคุณดูนาน บอกแล้วผมกาก เกมนี้นะผมไม่ได้ซื้อมานะฮะ ใครที่อยากโหลดนะฮะ ผมแนะนำ ท่านผู้ชมนะฮะ พิมพ์เข้าไปใน YouTube ว่า PewDiePie Legend of the World First นะแล้วก็พิมพ์ว่า เอ พี เค นะคุณก็จะเจออยู่คลิปหนึ่งที่มันแจกฮะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมสอน โหลดละกันนะ ท่านผู้ชมอาจจะอยากเล่นกันนะ ผมเอาเป็นว่าผมจะสอนโหลด นะฮะ รอร้อยสิบซับดีกว่า แล้วผมจะสอนโหลดนะ ใครที่
ถ้าถ้าใครกดไลค์ได้ ถ้าใครติดตามคุณถึงหนึ่งร้อยสิบคุณก็จะจะบอกวิธีโหลดใช่ปะ
ใช่ฮะ
ผมติดตามคุณแล้วนะคุณตา เดี๋ยวผมไม่ติดตามเลย
ก็ไม่แน่ ผมไม่แน่ใจว่า ในโทรศัพท์มันเชื่อมกันได้หรือเปล่านะ ถ้าเชื่อมได้ผมก็กล่าวว่าจะเล่นกับ คุณคิวเฟิร์สนะฮะ แล้วก็นำมา cast ให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันนี่ไอ้ตรงนี้ครับตลอดเลย เอาเป็นว่าลุยกันต่อแล้วกันนะ เนี่ยมันตกตรงนี้ตลอดเลยครับ โอเค
อืม หมามาลอยได้ด้วยเหรอ
ผมว่านะ หมาโหดกว่าเราอีกครับ นอน ไอ้ด่านนี้ผมเกลียดมาก โอ้ ผมว่ากลับไปเล่นด่านเก่าๆดีกว่า ด่านพวกนี้มันยาก รอตอนอื่น โอเค เอาเป็นว่าเราไม่มีอะไรนะ ผมใหม่ เรากลับไปเล่นในด่าน ของ ถนนดีกว่าครับ ผมอยากเล่นด่านถนนใหม่ เอาปรับเป็นยากสุดเลยฮะ ดูว่ามันจะ ยากขนาดไหน โอเค
อืมด่าอะไรเนี่ย
ดูว่ามันจะยาก
ผมยังไม่เคยเลยอ่ะ
ว่ามันจะยากขนาดไหนครับสำหรับไฟเฟไวทีนะฮะ
อืม
ผมอยากรู้ว่ามันจะยาก สักเท่าไหนกันนะฮะ เดี๋ยวผมขอเพิ่มพลังหัวใจก่อน แล้วถ้า crab healing crab นี่แปลว่าปูนะฮะ heal ก็แปลว่าเพิ่มชีวิต
อ๋อ ดูละด่านนี้
อุ๊ยอุ๊ยไอเป็ด อย่าชนฉันได้ไหม ม้าของข้า อย่า ไอถังชาเขียว เกมนี้ผมก็ดูเบลลี่เฟอร์เล่นนะ มันก็สนุกดีมีประโยชน์ หรือเปล่า เฮ้ยเกือบตกรถ อือหือ
คุณครับ ผมลืมแล้ว นักแคสเกมที่ดังที่สุดเขาชื่อว่าอะไรนะ
PewDiePie
เขา มีคนติดตามกี่คนครับ
สี่สิบสองล้านนะ น่า น่าจะประมาณนี้ ในตอนนี้นะฮะ
แต่แต่ถ้าเราเป็นเหมือนเขานี่ โอ้ถือว่าโชคดี
ไม่มีทาง หรืออาจจะมีทางนะ เราไม่ควรดู ดูถูกตัวเองนะ
อือหือ
เรา เราห้ามดูถูกตัวเองนะ ก็โอเคครับ วันนี้นะ ผมก็ต้องขอลาไปด้วยการที่ผมกระโดดตายแล้วกัน เอาละครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ